สรุปหลังดูอุลตร้าแมนเบรซา ตอนที่ 8 สายรุ้งปรากฏครึ่งหลัง จากตอนที่แล้วที่เกนโตะได้สลบลงไป แล้วมาตื่นอีกทีที่โรงพยาบาล ส่วนเจ้าสัตว์ประหลาดลุงนภานิจิคากาจินั้น ตอนนี้มันกำลังทำการรวบรวมพายุไต้ฝุ่นทั้งเจ็ดให้กลายเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งตัวมันนั้นก็จะอยู่ตรงกลางของพายุนั่นเอง ส่วนทางเอมิเอง ตอนนี้เธอก็ได้รู้ความจริง สิ่งที่ควบคุมเจ้าสัตว์ประหลาดลุงนภานิจิคากาจิไว้นั่นก็คือกำไลเจ็ดสีทั้งเจ็ดอันนั่นเอง ซึ่งถ้าสามารถทำลายกำไลเจ็ดสีทั้งเจ็ดอันนี้ได้ เจ้าสัตว์ประหลาดลุงนภานิจิคากาจิอาจจะไม่โดนควบคุมก็เป็นไปได้ จากนั้นตัดไปที่ฐานบัญชาการสคาซีพี ตอนนี้เกนโตะได้ทำการวางแผนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเกนโตะจะให้เทรุอากิ อันลิและเอมิ ให้ไปทำการเกลี้ยกล่อมศาสตราจารย์โยโคมิโนะ ส่วนยาสุโนบุนั้น เกนโตะได้บอกว่าเขาได้ทำการติดตั้งเอิร์ธการอนมอชทูซึ่งแน่นอนว่าตอนแรกเขาไม่เห็นด้วย เพราะว่าเอิร์ธการอนมอชทูนั้นยังไม่ได้ทำการทดสอบเลยนั่นเอง แต่เขาก็ต้องทำอยู่ดีเพราะมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ส่วนการตามหาศาสตราจารย์โยโคมิโนะนั้นก็ง่ายแสนง่ายกันซะเหลือเกิน เพราะตามหาที่กล้องวงจรปิด แล้วก็พบกับศาสตราจารย์โยโคมิโนะนั้นกำลังตกปลากันอีกแล้วไม่รู้จะตกอะไรกันนักหนานะครับเนี่ย ต่อมายาสุโนบุและเกนโตะนั้นก็ได้ทำการขับเอิร์ธกาลอน ไปเผชิญหน้ากับเจ้าสัตว์ประหลาดลุงนภานิจิคากาจิ และทำการยิงลำแสงใส่มันอย่างดุเดือด แต่ทว่าดูเหมือนว่าลำแสงสีม่วงนี้ มันจะทำอะไรเจ้าสัตว์ประหลาดลุงนภานิจิคากาจินั้นไม่ระคายผิวกันสักนิดเลย แถมยังโดนเจ้าสัตว์ประหลาดลุงนภานิจิคากาจิทำการชนทีเดียวเนี่ยหงายท้องกันเลยทีเดียวเอิร์ธการอนมัสทูจากนั้นตัดกลับไปที่เทรุกิ ตอนนี้เขากำลังทำการเกลี้ยกล่อมศาสตราจารย์โยโคมิโนะ แต่ทว่าดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผล ศาสตราจารย์โยโคมิโนะนั้นได้ทำการยิงลำแสงสีทองโต้กลับไปแน่นอนว่าเทรุกิได้ทำการยิงปืนเข้าไปที่กำไลทั้งเจ็ดสีถึงขั้นแตกกันเลยทีเดียวทั้งเจ็ดกำไรเลย และแล้วเรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อกำไลทั้งเจ็ดสีที่แตกออกนั้นกลับมีแสงปริศนาพุ่งเข้าไปในตัวของเจ้าสัตว์ประหลาดลุงนภานิจิคากาจิ จากนั้นมันทำการยิงลำแสงสีม่วงใส่เอิร์ธการอน แต่โชคยังดีที่เอิร์ธการอนนั้นสามารถหลบได้พอดิบพอดี แต่ทว่าเอิร์ธการอนที่หลบลำแสงของนิจิคากาจินั้นมันเนี่ยทำให้เครื่องของเอิร์ธการอนทำการดับกันเลยทีเดียวทำให้เกนโตะของเราต้องออกไปทำการหมุนตุ่ม reset ให้กับเอิร์ธการอนและทำการแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเบรซ่าทำการต่อสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดลุงนภานิจิคาคาจิอย่างดุเดือดแต่ว่ากับพลาดท่าโดนหางของมันเนี่ยเต็มๆถึงขั้นหงายท้องกันเลยทีเดียวส่วนยาสุนบุเองตอนนี้เขากำลังทำการล็อกเป้าใส่หน้าผากของเจ้าสัตว์ประหลาดนิจิคากาจิและทำการยิงกระสุนออกไปเข้าหน้าผากเจ้าสัตว์ประหลาดลุงนภานิจิคากาจิจนเกิดสายลุงออกมาทำให้อุลตร้าแมนเบรซ่าทำการกระโดดไปเพื่อทำการดูดเจ้าลำแสงของเจ้านิจิคากาจินั้นเข้ามากลายเป็นเหรียญสัตว์ประหลาดลุงนภานิจิคากาจิและทำการใช้ท่าไม้ตายคงจักแสงเรนโบว์เคลื่องไปใส่เจ้าสัตว์ประหลาดนิจิคากาจิถึงขั้นตัวขาดระเบิดตูมตามกันเลยทีเดียวและก็จบลงไปสำหรับอุลตร้าแมนเบรซ่าในตอนที่ 8 สายรุ้งปรากฏครึ่งหลัง ตัวอย่างตอนต่อไป จดหมายใบหนึ่งที่ถูกส่งให้กับมินามิอันริ ซึ่งนั่นก็คือตั๋วแสดงคอนเสิร์ตของซุคุชิโฮอิจิ ซึ่งเป็นคนรู้จักเมื่อสมัยก่อนของอันริ และทั้งสองมีมิตรภาพอันแน่นแฟ้น ผ่านทางเสียงดนตรีต่อกัน ในตอนนั้นเอง สัตว์ประหลาดกาลามอนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นจากอุกกาบาตที่ตกลงมาจากอวกาศ อุลตร้าแมนเบรซ่าตอนต่อไป ดวงดาวแห่งเสียง